สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ เมื่อสักครู่นี้ป้าเปียกทำคลิปสั้นไม่ถึงนาทีนะคะ มาดูความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ ทุกวันนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก เริ่มต้นของนาทีที่ป้าจะอัดคลิปนั้น เงียบมาก นิ่งสนิท นิ่งสงบ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ แต่พอป้าเริ่มพูดไปได้ สองสามคำ ก็มีเสียงนกร้อง มีเสียง ไก่ขัน มีเสียงคนคุยกัน เหมือน ความจริงแล้วอันนี้มันจึงเป็นเสียงชนบทอย่างแท้จริงนะคะ มีเสียงคนคุยกันจ๊อกแจ๊ก ความจริงเพื่อนบ้านอยู่ไกลนะ ออกไปหลาย หลายก้าว <laughs> หลายเม็ดนะคะ แต่ก็ได้ยินเสียงปกติธรรมดาแล้วคน ชนบทเราก็จะคุยกันเสียงดัง เมื่อก่อนนี้ป้าเปียกก็ไม่พูดเสียงดังนะ พูดปกติธรรมดา แต่พอเรามาอยู่ตรงนี้มันเป็นบ้านสวนนะคะ บางทีเรามองไม่เห็นกัน มันไกลมันกว้าง และบางทีก็ ไม่ได้พกโทรศัพท์ตลอดนะคะ โทรหากันไม่ได้ คือบอกเลยว่าที่บ้านของป้าเปียกเนี่ย ถ้าจะคุยกันนะ ถ้าถ้าคนหนึ่งคนไหนไปไหนโดยที่ ไม่ไม่บอกให้กันรู้นะคะ ว่าตอนนี้อยู่พิกัดไหนของสวน อยู่สวนที่ป้าเรียกชื่อก็มีชื่อทั้งหมดแหละนะคะ อยู่หน้าบ้านหรืออยู่หลังบ้าน หรือว่าอยู่ในสวน มะม่วง คำว่าสวนมะม่วงก็คือเป็นสวนที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ หรือว่าอยู่สวนหลังบ้าน หรืออยู่สวนมะนาวบน มะนาวล่าง หรืออยู่สวนมะนาวล่างเมื่อก่อนนี้เขามีชื่อเนาะ เป็นอดีตไปแล้วล่ะนะคะ ไม่มีแล้วมะนาว แล้วก็หรือว่าอยู่สวน มะม่วงหิมพานต์ข้างล่าง ถ้าสวนมะม่วงหิมพานต์ก็อยู่อยู่สวนตรงไหน สวนแรกหรือว่าสวน ใกล้ๆสวนป่ายูคาอะไรแบบนี้นะคะ คือ ถ้าถ้าโทรศัพท์ถามกันได้นะคะ ก็จะไม่ได้ตะโกนนะคะ แต่ ส่วนมากแล้ว หนึ่งละโทรศัพท์ อาจจะไม่ได้พกหรือไม่พกไปก็ไม่ได้รับอะไรแบบเนี้ยทำให้มีเกิดการตะโกนร้องเสียงดังหากันนะคะ อยู่ไหนอู้อยู่ไหน อยู่ไหน อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ ชินกับการพูดเสียงดังเหมือนกันนะคะ เมื่ออยู่ที่บ้านสวนตรงนี้ แต่บางวาระบางเวลาบางโอกาสก็อยู่คนเดียว ก็เงียบๆไม่ต้องไปตะโกนคุยกับใครนะคะ มันก็เงียบเงียบจนเหงานะคะ บางครั้งนี่เงียบจนเหงาเลยนะคะอ๋อแต่ว่าป้าเปียกไม่เหงาหรอก เพราะว่าป้าเปียกมีเพื่อนเป็นนกเป็นไม้นะคะ เนี่ยขนาดดอกไม้สวยนี้ป้าเปียกยังคุยด้วยรู้เรื่องเลยนะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหหวัดดีลีลาวดีอุชานุโกหวัดดีลีลาวดีชมพูงามอ่าอุ้ยขาวขาวตรงนั้นชื่อขาวอะไรนะเมื่อก่อนชื่อเพราะมากเลยป้าเปียกจำไม่ได้แล้วทีนี้ ชื่อเพราะมากเลยนะสีขาวนั่นแต่ล่วงไปแล้ว ก็คือว่าชีวิตคนเรานี้ถ้าจะสงบจริงๆก็คือ อยู่คนเดียวนั่นแหละ อยู่คนเดียวจึงจะสงบได้นะคะ ก็มีนกเป็นเพื่อน มีดอกไม้ต้นไม้แมกไม้ต่างๆเป็นเพื่อนนะคะ เพราะอะไร เพราะเราพูดยังไงพูดอยู่คนเดียวเขาก็ไม่ตอบกลับเขาก็ไม่ด่าเราเขาก็ไม่มาทะเลาะกับเราได้นะคะเอ่อชีวิตก็สงบได้เมื่อคนเราอยู่คนเดียวนี่แหละนะคะ หรือจะหรือว่าจะทะเลาะกับตัวเองคงไม่นะคะ คนที่ทะเลาะกับตัวเองได้ก็คงเป็นบ้าแล้ว แล้วถ้าดอกไม้ตอบกลับป้าเปียกมาป้าเปียกก็อาจจะป้าเปียกว่าป้าไม่ได้บ้า แต่ว่าป้าอาจจะมีเอ่อเซนส์พิเศษหรือว่ามีอะไรพิเศษที่ได้ยินเสียง ดอกไม้ตอบกลับมาก็ได้นะคะ คงไม่ต้องไปไปเหมาว่าคนที่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆพิเศษนั้น <coughs> ขออภัยนะคะ ตื่นขึ้นมาก็เสียงแหบเสียงแห้งแต่เช้าแหละ คนที่ได้ยินเสียงแปลกๆเสียงพิเศษ ฟังให้ดีๆนะคะ อย่าเหมาว่าเป็นคนผิดปกติ เพราะว่าทุกวันนี้โลกมันผิดปกตินะคะ มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เหมือนที่เราก็รอฟังข่าว ไม่ใช่รอฟังข่าวสิ เราได้ยินนะคะ ไม่ว่าจะเลื่อนโทรศัพท์ไปที่ไหนที่ไหนเราก็ได้ยินข่าวคราว ด่วนบ้างต้องเฝ้าระวังบ้างนู่นนี่นั่นอะไรก็เกิดขึ้นได้เปลี่ยนแปลงเร็วมากเหมือนที่ป้าเล่านะคะ ที่ป้าอัดคลิปสั้นตอนแรกเงียบมาก ก็ว่าจะเจ็บซึมเก็บซึมซับเอาบรรยากาศที่เงียบสงบนั้นนะคะ แต่ไม่ถึงนาทีนะคะ เสียงนกร้อง เสียงไก่ขัน ก็ตามมาเลย อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงรวดเร็วของโลกนะคะ เพราะว่าป้าต้องบอกว่าของโลก เพราะว่าเขาอยู่ในโลก พวกเราอยู่ในโลก โลกปัจจุบันนี้ มัน มันไม่เหมือนเดิมแน่ๆนะคะ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป แผ่นดินไหวใหญ่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นในยุคของเรานี้ที่ป้าเปียกเกิดมา ก็ได้เห็นแล้วนะคะ แล้วมันก็น่ากลัวมากด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีก อืม ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ดอกไม้ตรงนี้ก็ยังสวยงามเหมือนเดิม หากเขาสามารถยืนต้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ออกดอกออกมาได้ ชีวิตของเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราสามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความมั่นคงมั่นใจนะคะ มั่นคงในที่นี้ก็หมายถึงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ยืนได้เดินเหินได้ อาจจะไม่ถึงกับต้องวิ่งได้ เพราะว่าอย่างป้าเปียกนี่ก็สวนะคะ คงไม่ไปวิ่งแข่งกับใครนะคะ แต่ว่ายืนให้มั่นคง เดินให้ได้ด้วยตัวเอง เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ เราก็จะสามารถออกดอกออกอ่าผลสวยงามมีรอยยิ้มได้ทุกวันเหมือนดอกไม้สวยนี้นะคะ เขายิ้มให้ป้าทุกวันที่ป้าเปิดหน้าต่างออกมา แล้วก็ทักทายกันนะคะ สัมผัสใจกันได้กับเหล่าดอกไม้เหล่านี้ ป้าเปียกก็ชื่นใจแล้วในแต่ละวันนะคะ ไม่ต้องวิ่งแข่งกับใครนะคะ แล้วก็ไม่ต้องวิ่งแข่งกับตัวเองแล้ว เพราะว่าปูนนี้แล้วนะคะ ขอให้ค่อยๆเดิน ค่อยๆประคับประคองชีวิตของตัวเองไปในวัยสว ที่จะอยู่ได้ด้วยความสุขสงบและก็มีสันติสุข ไม่ต้องการอะไรมากมาย แมกไม้เหล่านี้ ต้นไม้เหล่านี้ที่ป้าปลูกเอาไว้ ก็เพื่อที่จะรองรับชีวิตในวัยเกษียณในวัยชรานะคะ เอ่อ เพราะว่าเราคงไม่สามารถไปขึ้นเขาลงห้วย ไปเที่ยวไปปีนป่ายที่ไหนได้เหมือน เอ่อ หนุ่มๆสาวๆ เหมือนตอนที่ยังมีพลังอยู่นะคะ ป้ามองการไกลนะเนี่ย โอ้โห น้องสมัยทักทายใคร เอ่อ ป้ามองการไกลนะคะเนี่ย เพราะว่าป้าคิดว่าก็ ก็รู้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นยังหนุ่มสาวยังไม่สว แต่รู้ว่าผู้สูงวัยหรือคนชราไปไหนก็คงจะไม่ได้ คงจะลำบาก ไม่สะดวกเหมือนตอนที่ยังแข็งแรงอยู่ ก็เลยปลูกต้นไม้ที่ชอบ ดอกไม้ที่ชอบเอาไว้ ทำบริบทมีสนามหญ้าน้อยๆเล็กๆนะคะ เอาไว้เพื่อที่จะได้ชื่นใจชื่นชม ในยามที่ตื่นเช้าขึ้นมา อมองนอกหน้าต่างก็เห็นดอกไม้งาม ลงไปข้างล่างไม่ว่าจะเดินไปมุมไหนของสวนก็เจอต้นไม้ แบบเนี้ย คนที่รักธรรมชาติ คนที่ชอบธรรมชาติชอบต้นไม้ก็ หาความสุขได้ไม่ยากนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้นะคะว่าชีวิตคนเรา เมื่อก่อนนี้เรารู้ว่ามันไม่แน่ไม่นอน โลกไม่แน่ไม่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะไม่แน่ไม่นอนเปลี่ยนแปลงรวดเร็วในช่วงเวลาชั่วเวลาในหนึ่งนาที มันก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ เป็นเป็นเพื่อนก็แล้วกันสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ